สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้อากาศดีนะครับหลังจากที่ฝนตกในช่วงตีห้า ก็ นอนหลับแต่ก็หลับไม่สนิทเพราะรู้ว่าฝนตกก็เลยวิ่งไปเก็บผ้าที่ตากไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มานั่งอัดสปอร์ตนะอัดเสียงแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ไม่มีแดด มีลมเบาๆนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเนี่ยแหละก็ถึงเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะครับ ฟ้าหลังฝนมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับสิ่งดีๆมันก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นอากาศดีแวดล้อมดีมีลมเข้าเบาๆหลังฝนตกและก็มีข่าวดีอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคิวตารางงานนะครับเดือนตุลาคมหกแปดนะครับ เปิดฤดูกาลนะครับนะวันที่สองนะ วัดบึงสะพานดำ บ้านปู่เพิ่มตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับถ้า พูดผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เต็มวงครับคอนเสิร์ตนะ สามครับ บ้านคิมชาติตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเต็มวงนะครับ แล้วก็ แสงทองนะก็ไปม่วนต่ออีกนะครับวันที่สี่บ้านตลาดไซตำบล ตลาดไซอำเภอ ประทายจังหวัดนครราชสีมาเต็มวง ห้าตลาดวังยาวมาร์เก็ตมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเต็มวง หกณสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา ใต้อ่างเก็บน้ำห้วยสายนาเวียง อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เต็มวง ต่อกันเลยนะครับเจ็ดณ ที่ว่าการอำเภอเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเต็มวง เก้าเทศกาล อ่ะประธานโทษครับเทศบาล เมืองใหม่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับตัวก็เล็กเหลือเกินนะแอดก็พยายามที่จะเพ่งนะ <laughs> เพ่งแล้วก็อ่านให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับวันที่สิบเลยนะครับมหกรรมสวนสนุกบิ๊กซีสระบุรีสิบเอ็ดบ้านโคกเชือกตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอ่ะเต็มวงนะสิบสองมหาชัยเฟสติวัลตลาดนาดี้ นาดี้หรือนาตี้เนี่ยแหละสักอย่างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สิบสามซ้อมลิเก สิบสี่ลิเกที่ชัยนาทอ่าก็ต้องนะเข้าพระเข้านางนิดนึงนะครับอ่าสิบห้าเดินทางไปชุมแพ สิบหกแข่งกีฬาที่เกรียงไกรสิบแปดซ้อมกลุ่มปิดน้องนาริตะโชว์บาร์บี้เปิดซิงเกิลแรกนะครับ น้องนาริตะโชว์บาร์บี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงวัยของเขาอ่ะอาจจะ โชว์เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้สวยๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะ สิบเก้าวันเกิดน้องนาริตะอ่า ต้องได้บาร์บี้ใช่ไหมครับ <laughs> นะวันเกิดน้องนาริตะวันที่สิบเก้ามาไว้เลยนะใครที่เป็นแฟนคลับแพรวพราวซันเนี่ยบอกเลยว่างานนี้เขาจัดกันแบบครอบครัวนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกคนมาให้กำลังใจได้เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในช่วงวัยกำลังน่ารักเลยนะครับกำลังซนกำลังน่ารักกำลังอยากรู้อยากเห็นนะช่วงนี้คือช่วงที่เด็กกำลังที่จะมีความทรงจำดีๆนะครับ ยี่สิบสาม ไม่จบนะครับใครบอกงานแพรวพราวน้อย เอามือมาแล้วก็พัวเลยนะปากตัวเองอะนะครับเพราะว่าพูดนั่นพูดนี่พูดดีนักหนาว่าเขาไม่ค่อยมีงานงานเขาไม่ค่อยออกเห็นไหมครับคืออะไรเนี่ยคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหมฮะ จริงๆเขาก็ไม่ใช่ว่าจะตามวงอื่นๆนะที่ทำกัน บริหารกันเอาตรงนี้มาก่อนตรงนี้มาทีหลังเข้าก่อนเข้าใหม่ออกก่อนออกมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการบริหารแล้วก็การจัดการที่เสน่ห์ของแพรวพราวแสงทองคือ ไม่มีเหมือนวงอื่นๆตรงที่ว่าเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องฟังใครแต่เขาเชื่อในระบบของตัวเองและมันต้องดูหลายๆอย่างนะผู้ชมต้องดูว่าคนลาหรือเปล่าคนกลับบ้านคนป่วยคนไม่สบายคนนี้เล่นตรงนี้ได้ไหมคนนี้ร้องตรงนี้ได้ไหมมันจะเป็นการฝึกฝนไปในตัวอย่างเช่นทุกคนสบายใจได้เลยคนที่มาอยู่แสงทองนะครับที่มาเป็นแดนเซอร์หรือว่าเป็นนักร้องหรือมาเป็นตัวตลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ตัวเช่นเราเล่นเราแสดงเนี่ยนะครับ ถึงคนดูเนี่ยจะมาดูเราเยอะขนาดไหนนะครับเรา ห้ามที่จะ อายเวทีหรือตื่นเวทีต้องเล่นแบบมืออาชีพนะครับสิ่งนี้คือเราสบายใจได้เลยว่าทางทีมงานแพรวพราวแสงทองเนี่ยเขามีแมวมองแล้วก็ตัวจ้องนะครับหรือแพรวพราวเนี่ยเขาอาจจะเห็นแววของ ศิลปินแต่ละคนนะครับเดี๋ยวเขาก็เรียกคุยเองนะไม่ต้องกังวลว่าฉันทำอาชีพนี้อยู่แค่ตรงนี้เองเหรอฉันไปกับทีมงานไปตามต่างจังหวัดแค่นี้เองเหรออย่างเงี้ยมันไม่ไม่ใช่นะครับมันมากกว่านั้นความรู้สึกการมีตัวตนแล้วก็การที่มีค่าในแบบของตัวเองมันทำให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ทุกคนเนี่ย รู้ว่าพวกคุณต้องการอะไรนะครับต้องการที่จะเติบโตต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็สานฝันไปด้วยกัน แพรวพราวแสงทองครับเขารู้เขาเข้าใจนะเขาก็ดูอยู่ว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นเหมือนตำแหน่งอ่ะนะขึ้นมาทำอย่างอื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้พูดไปถึงไหนแล้วเนี่ยคือแบบยาวมากๆเลยนะเออก็มีสิบสี่ลิเกที่ชัยนาทใช่ไหมครับสิบห้าเดินทางไปชุมแพสิบหกแข่งกีฬาที่เกรียงไกรนะครับสิบแปดซ้อมกลุ่มปิดน้องนาริตะโชบาบี้นะอ่าสิบเก้าวันเกิดน้องนาริตะสิบเก้าวันเกิดนาริตะ ยี่สิบสอง นะครับอ่ะใช่ไหมตาตาลายมากเลยเพราะว่าตัวเล็กมากอ่ะไม่ใช่ครับสิบเก้าวันเกิดน้องนาริตะแล้วก็ข้ามไปถึงวันที่ยี่สิบสามสงสัยคงจะพักผ่อนผู้ใหญ่พักผ่อนหรือเปล่าฮะผู้ใหญ่แฮงเอาท์หนักหรือเปล่า <laughs> นะครับคงไม่ใช่น้องนาริตะหรอกเนาะเออก็พักผ่อนสักอ่ะวันหนึ่งแล้วกันนะวันหนึ่งวันสองวันอะไรเงี้ยนะอ่ายี่สิบสามโรงเรียนโคกตูมนะครับยี่สิบสามแล้วก็ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับยี่สิบสี่ปทุมธานีตรงข้ามบิ๊กซียี่สิบห้าบ้านหนอง ยางตำบลลานสะเกอนะครับอำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามและยี่สิบเจ็ดงานงิ้วตลาดจังหวัดฉะเชิงเทราสามสิบเอ็ดรอสถานที่ เอส พี นะครับก็ต้องรอต้องรอสถานที่เนาะถึงจะอัปเดตได้นะครับแต่ที่พูดพูดมาก็คือมันเยอะมากๆเลยทุกวันนะครับเนี่ยคิวตารางงานนะ แล้วจะไม่ให้เขามีเงินได้ไง นะครับดราม่านู่นนี่นั่นสารพัดมันเก่าแล้วครับนะเรามาคุยเรื่องใหม่ดีกว่าคุยเรื่องตารางงานใหม่ ปัจจุบันเขาทำอะไรแล้วก็เขาเดินทางเป็นยังไงบ้าง นะคนที่เป็นแฟนคลับเขาจะรู้ดีเขาไม่จำ เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ ปั้นคำถามหรือแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเชื่อเหมือนกับอ่าคล้ายๆลัทธิลัทธิหนึ่งอ่ะที่สร้างตัวเองขึ้นมามีตัวตนบนโลกโซเชียลแล้วให้คนอื่นเนี่ยเชื่อในสิ่งที่พูดเขาเรียกว่าอุปทานหมู่นะครับสิ่งแบบนี้มันไม่ไม่ควรนะไม่ดีนะถ้าเกิดว่าจะคุยถึงศิลปินทางที่ดีเนี่ยคือควร ควรที่จะหาข้อมูลก่อนข้อมูลก็ต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงนะครับแล้วก็เชื่อถือได้ฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้ก็คือคนที่เข้ามาดูเขาจะวิเคราะห์ได้โดยอัตโนมัติด้วยสมองของเขาว่าเนี่ยเพจปลอมเพจจริงเพจไม่ชอบแพรวซันเพจนี้รักแพรวซันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูออกและเขาก็จะรู้ว่าเราควรโต้ตอบไปแบบไหนแล้วก็เราควรที่จะเข้าไปยุ่งหรือเปล่าเนาะอ่ะสรุปสุดท้ายก็คือไม่ต้องไปฟังอวตารเยอะนะตามนี่แหละครับคิวงานเดือนตุลาคมหกแปดเนี่ยเป็นไงครับปังหรือเปล่าและยังไม่รวมอื่นๆอีกนะเดี๋ยวเขาต้องไปทำนู่นทำนี่ซึ่งทุกเดือนคือเต็มพิกัดครับเขาจัดเต็มแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้คุณค่าทางสังคมเยอะนะครับเขาก็มีจุดของเขาเขาก็หากินของเขาได้แล้วก็มีความสุขทุกครั้งนะครับที่เห็นลูกน้องมีความสุขเนาะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ